โคตรเท่โคตรหล่อเลย
เออ
เลยชอบวิธีการเล่นของโอเว่น
อ่าโอเค
แต่สุดท้ายถ้าเล่นบอลเล่นกองหลัง
<laughs> เพราะอะไรเหนื่อยน้อย
ไปไม่ถึง ทำอะไรไม่ได้ถึงขนาดนั้นคือผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะพ่อผมเลยนะ
อ๋อเรียกว่าเหนื่อยน้อย ทำไมอ่ะ
คือ
กินเหล้ามาไม่กลับบ้าน
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อ๋อ
วันนั้นจำได้เลยดูอยู่ข้างล่างกับป๊า
อืม
แล้วก็แอบขึ้นไปร้องไห้ข้างบนแล้วแม่ก็เห็นแม่ตกใจว่า เขาเป็นไรอะร้องไห้ทำไมลูกดูบอลแพ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอ้โหแหม Channel นะ เอ๊ะเทปเมื่อกี้เราไม่ได้พูดชื่อช่องเลย ไม่ได้ชวนกด Subscribe กระดิ่งเหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ
เออใช่ที่หลังต้องทำนะที่หลังเราต้องทำเป็นให้เป็น
เออจริง
ลายนิสัย
ชื่อเราชื่อโอ้โหแหมนะครับ
โอ้ โอ้โหแม่เนี่ย
แม่
โอ้แม่
พี่อะไรเป็นคนคิดชื่อใช่ OHO แล้วขีด MAE
โอ้โหแม่
โอ้โหแม่ก็คือ พี่ว่าถ้าพูดถึงการพากย์บอลน่ะทำไมมันต้องมีคำนี้
มันก็
<laughs> มันออกมายังไงไม่รู้นะ
มันออกไปเองอ่ะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันก็
ทุกวันนี้พูดไหม
นานๆที รู้เลยว่าพูดน้อยลง
<laughs> ตั้งใจว่าจะไม่พูดหรืออะไร
ไม่นะ
ไม่ได้ขืน
ไม่ได้ฝืนไม่อะไร
ไม่ได้ฝืน
แต่คำอุ้ยนะเนี่ย
อุ้ย <laughs> ผมพี่ถึงพี่แอดนะโอ้โห
อะใช่ไงนั่นคือต้นลำดับเลยนะ
พี่แอดเลย
เราต้องยกให้อาจารย์เลยอาจารย์
วันไหน ผมว่าวันไหนชวนพี่แอดมา
เออใช่
แล้วถามพี่แอดว่าพี่แอดโอ้โหแหมทำไม
เดี๋ยวมาพูดถึงงานวันนี้ต้องมีรูปยัดดิ้งดิ้งขึ้นมานะ
ดิ้งมาเลย
เด้งขึ้นมา
พี่แอดสวัสดีครับ ทูมิชั่นขอเสนอ
เป็นครูบาอาจารย์เรา
ครับผม
เป็นครูบาอาจารย์
คือพี่แอดได้เป็นคนสอนผมคนแรกๆเลยนะตอนภาคพรีเมียร์ลีก
เออ อ่า
2007 2008
ก็สอนพี่เหมือนกันที่ดูแกอยู่ไหนไหน
ใช่เป็นคนบอกผมว่าเฮ้ยก๊อฟเขาปิดไมค์นะ
เออ
เฮ้ยก๊อฟตอนนี้อย่าเพิ่งพูดข้อมูล
อ่า
ดูตามภาพก่อน
นี่
ไปตามจังหวะ
อย่างนั้นเลยนี่คือพี่อาร์เลยน่ารักมาก
เฮ้ย แล้วพี่แอดเป็นคนอ่านเกมขาดมาก
น่ารักมากน่ารักมาก พี่อาร์พี่หนูเนี่ยน่ารักมาก
แต่ว่าแฟนบอลอาจจะแซวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าก็
แต่ผมก็รักพี่แอดมากจริง
เออเออเออ
นะฮะยังไงมีงานอะไรก็ส่งมาให้ได้
อ่ะ เข้าเรื่องกัน
ครับผม
ผมจะถามคุณบ้างเกี่ยวกับลิเวอร์พูลของคุณ
ครับ
อะไรทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องแบบเป็นเดอะค็อปจนถึงทุกวันนี้
คือผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะพ่อผมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คือ
กินเหล้ามาไม่กลับบ้าน
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อ๋อ
คือตอนนั้นผมก็ดูบอลอยู่ประมาณสัก 2-3 แมตช์แรกๆ
โอเค
คือดูทีมชาติไทยเจอมาเลเซียก่อน
อ่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนชอบดูฟุตบอลคนในบ้านอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
คนแบบคนจีนนะนั่งโต๊ะกลม
อ่า
ดูบอลพร้อมกันแล้วก็เฮเชียร์บอลกัน
อ่า
ก็แบบไม่เข้าใจแล้วก็รู้สึกเฮ้ยฟุตบอลมันสนุกอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่าฟุตบอลสนุก
อ่า
หลังจากนั้นอ่ะพี่ชายคนโต
อืม
ชื่อเฮียโอ
อืม
เฮียโอได้เชียร์แมนยูจ๋าเลย ซื้อเสื้อแมนยูมาให้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
แมนยูเก่งทุกอย่างนี้
ยุคนั้นยุคอะไร
ประมาณ90ต้นๆเสื้อเล็กแล้ว
ยุคเซอร์เล็กแล้วสิ อ้าว
นิวคาสเซิลสู้ได้แล้วนิวคาสเซิลเชียร์เลอร์ไปนิวคาสเซิลไม่ไปแมนยู
อืม
ปี 99ที่ชิงเอฟเอครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ยุคแบบเลสเฟอร์ดินานด์แอสปริยาชิโนล่า
โอ้โห ยุคนั้นนะบอกว่า ก็เตะอาร์เซนอลตกรอบรองอ่ะแมนยูอ่ะ
ผมเกือบเชียร์นิวคาสเซิล
อ่าอ่าอ่า
เฮียกบเนี่ยพี่ชายคนรองลงมา
อ่า
เป็นลูกพี่ลูกน้องหมดเลยนะผมลูกคนเดียว
อ่า อ่า
เขาก็เชียร์นิวคาสเซิลผมรู้สึกเฮ้ยนิวคาสเซิลก็ดี
เออ
ส่วนป้าเนี่ยก็ดูลิเวอร์พูลอยู่ที่บ้าน
อ่า
ตลอด
อ่า
ซึ่งก็จะผิดหวังเยอะหน่อย
อ่า <laughs> ตอนนั้นก็มีสไปซ์บอยนี่พวกยุคนั้นน่ะ
ก็ใช่ มันก็เท่แต่ว่ามันก็จะมีแบบความเป็นเครื่องจักรสีแดงตอนไกลๆระบบทีมค่อยๆจ่ายบอลแล้วก็แม็กมานามานมันเท่
อ่า คือพี่ว่าตอนนั้น ตอนจะเหมือนที่ยูมานะตอนนั้นลิเวอร์พูลตอนนั้นพี่ว่ายังแบบยังไม่สามารถหนีจากเงาเดิมได้
อ่า
เงาที่เป็นที่เคยบอกว่าเป็นRed Machine นะ
อ่า
อ่าต่อต่อ
แล้วป้าก็บอกว่าเฮ้ยแฟนบอลเขารักทีมนะ
อืม
เดอะค็อปเนี่ยบนอัฒจันทร์เชียร์ทีมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เริ่มพยายามจะซึมซับเข้าไป
อ่า
แล้วก็แต่ผมว่าสุดท้ายเนี่ย ผมว่าเชียร์ตามพ่อเป็นเหตุผลที่หนึ่ง
อ่า
ผมถามตัวเองบ่อยเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าเพราะอะไรถึงเชียร์ลิเวอร์พูลเพราะแมนยูมันเก่งกว่า
อ่า อืม
ตอนนั้นนิวคาสเซิลก็เล่นสนุก
อืม
ทำไมมาเชียร์ลิเวอร์พูล
อืม
เพราะว่าเชียร์ตามพ่อแต่สุดท้ายพอโตโตโตขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
รู้จักนิสัยตัวเอง
อืม
ผมเป็นคน ไม่ซื้อโทรศัพท์แบรนด์ที่ดีที่สุดดังที่สุด
อ่าอ่า
แต่ผมจะชอบหาว่าอะไรที่มันเป็นที่สองที่สามอ่ะที่มันมีบางอย่างที่ดีกว่า
อ่า อ่า
และคุ้มค่าเงินกว่า
อ่า
จะซื้อแบบนั้น
อ๋อก็เลยแบบ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เลือกลิเวอร์พูล
รถยนต์ผมก็เป็นแบบนั้น
อ๋อ
แบรนด์ที่ดังที่สุดขายดีที่สุดจะไม่ซื้อเอาอะลอง
ไม่เอา อ่า
ก็คล้ายๆพี่เชียร์อาร์เซนอลนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ชอบที่มันเก่งที่สุดอะ
อ่า
ตอนนั้นก็เลยตัดแมนยูไปเหลือนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลสุดท้ายเชียร์ตามพ่อ
อืม อืม อืมอืมอืม
เป็นลิเวอร์พูลไป
แล้ว ในยุคอ่ะที่เริ่มเชียร์มาเนี่ยคนไหนที่เตะตายสุดคนแรกเลยที่แบบโอ้ยรักจังเลย
ถ้าสุดผมจริงๆนะคือโอเว่น
คนนี้นะอ่ะ โอเว่นใช่ไหมอ๋อ
คือเห็นฟาวเลอร์เอียนรัชจอห์นบาร์นตอนปลายๆเลดแนปแม็กมานามาอะไรพวกนี้เล่นนะ
อ๋อ อืม
แม็กมานามาเนี่ยคือชอบมาก
อืม
แต่ผมว่ามันเลี้ยงบอลได้อย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
มันเปิดบอลไม่ได้แล้วมันยิงบอลไม่แรงอ่ะใช่ไหมรัชกับฟาวเลอร์คืออยู่หน้าประตูยิงประตูเดียว
อ่าอ่า อ่า
โอเว่นเนี่ยมันวิ่งแบบปื๊ด
Hamann. Owen's through. Owen takes on Kiley. Michael Owen hasn't lost it.
สตีฟแม็กมานไม่ชอบอ่ะ
ชอบ
เอาฮัตแมนนั่นแหละ
ชอบ
อ่า
แต่ว่าโอเว่นเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจ ให้อยากเตะบอลให้รู้สึกว่าฟุตบอลมันไม่อยู่ไกลตัวเราอ่ะ
อ่า
ผมก็เป็นคนตัวไม่ใหญ่ไหมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราวิ่งเร็วแบบนี้นะเล่นบอลแบบนี้นะเจ๋งว่ะโคตรเท่โคตรหล่อเลย
เออ <laughs> เออ
เลยชอบวิธีการเล่นของโอเว่น
อ่าโอเค
แต่สุดท้ายถ้าเล่นบอลเล่นกองหลัง
<laughs> เพราะอะไรเหนื่อยน้อย
ไปไม่ถึง ทำอะไรไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อ๋อเรียกว่าเหนื่อยน้อย เออ
ไม่มีปัญญายิงเข้า
ตั้งแต่เชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่เชียร์ลิเวอร์พูลมาวันที่มีความสุขมากที่สุด
2005
อ๋ออีกส่วนอ่า
แชมป์ยุโรป เพราะว่าตั้งแต่เชียร์มายุคอูริเย่ที่ได้3แชมป์อ่ะ
อ่า
ผมว่ามันไม่ใช่แชมเปี้ยนส์ลีก
แต่ก็ขาดกันไม่เรื่องเดียวนะ
ก็ขาดแชมเปี้ยนส์ลีกเดียวแต่จริงๆอยากได้ที่สุดเลยนะ
เออ เออ
คือพรีเมียร์ลีก
อ่า
แต่ผมว่าพรีเมียร์ลีกอ่ะผมดีใจไม่สุดเพราะอะไรวะโควิดมันไม่ได้ลมอ่ะ
อ่า โอ้โหเรียกว่าไปฉลองแชมป์สนามว่างๆนะเปล่าๆอ่ะ
แต่ผมยืนอยู่หน้าทีวีนะแล้วผมก็น้ำตาไหล
อ๋อเนี่ยธรรมดา
อยู่หน้าทีวีแบบ
เออ
ครั้งแรกที่ดูกีฬาแล้วน้ำตาไหลคือแบบนักกีฬาไทยได้แชมป์โอลิมปิกอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะรู้สึกนะ
อ่า
แล้วก็มาลิเวอร์พูลเนี่ยดูแล้วน้ำตาไหลมีความสุขมาก
อ่า
แต่ไอตอนปี 2005 เนี่ยมันแบบมันพลิกสถานการณ์จนรู้สึกว่าโหมันมันมาก
อ่า
ที่มันกลับมาแล้วมันมีความสุขที่สุด
เออ อ๋อ
แชมป์พรีเมียร์ลีกมันเหมือนกับจริงๆมันเหมือนรู้มานานแล้วอะว่าจะได้
โอ้เพราะว่าตอนนั้นก็ใครก็หยุดไม่อยู่หรอก
แล้วก็รอชัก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 อยู่งั้น
ลงสนามก็รู้ละตอนนั้นลิเวอร์พูลอ่ะที่ได้แชมป์อ่ะเออ
เออ ได้แน่ๆ แต่แค่รอเวลา
อืมและที่เสียใจที่สุด
เสียใจที่สุดเหรอ
อืม
วันที่เอริกคันโตนาถอยหลัง ดิวเจมชกบอลออกมาในเอฟเอคัพ
<laughs> เออทำไมหลายคน
แล้วมันก็วอลเล่เข้าไป
ทำไมคนหลายคนนี่แฟนลิเวอร์พูลเพื่อนพี่ก็เป็นมี action นี่เหมือนกันนะ
มันไม่รู้ว่ามัน
ไอ้ตีลังกายิงเนี่ย
วันนั้นจำได้เลยดูอยู่ข้างล่างกับป๊า
อืม
แล้วก็แอบขึ้นไปร้องไห้ข้างบนแล้วแม่ก็เห็นแม่ตกใจว่าเขาเป็นไรอะร้องไห้ทำไมลูกดูบอลแพ้ ร้องไห้
แต่ถ้าถามแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อายุมากกว่านี้เขาอาจจะ คิดถึงเรื่องแอนฟิลด์ปี89
อ๋อ
มากกว่า
ฮิลส์โบโร
เออไม่ใช่นั้นอันนั้นไม่เกี่ยวหมายถึงเสียใจอันนั้นก็เสียใจระดับหนึ่งเสียใจแบบเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงผลการแข่งขันเนี่ยเล่นในบ้านแพ้อาร์เซนอล 2-0เนี่ย
ไม่เกี่ยว ยุคนั้น ที่จะได้แชมป์ อ๋อก็พี่ทำอย่างเงี้ย
อืม ก็สบายอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวไว้ไปไรไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> โอ้สนุกเรื่องนี้สนุก
เออ
เออแล้วก็อ่ะ
นั่นแหละ
ก็แล้วปีนี้เป็นไงลิเวอร์พูลตอนที่แต่เราผมเห็นคุณทำคลิปหลายๆคลิปแล้วนะคุณนี่ไม่ไว้คุณนี่ไม่ไว้หน้าทีมรักเลยนะ
ยังไง ก็มันไม่ไหวพี่คิดดูอยู่ในระดับเนี้ยแล้วมันลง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 มาอย่างเงี้ย
อ่า
ในเวลาปีเดียวอ่ะต้นฤดูกาลใครจะไปคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้
เออ เออใช่
คือดาร์วินมาก็คิดว่าเฮ้ยโอเค น่าจะเติมเต็มแทนที่ มาเน่ได้สักครึ่งหนึ่ง 70% มันก็ไม่ได้หวบมาขนาดเนี้ย
คือในส่วนของพี่อ่ะ ไม่ได้คิดว่าลิเวอร์พูลจะแย่นะแต่สงสัยว่า ทำไมลิเวอร์พูลมันเข้าตลาดน้อยจังวะ คิดแค่นี้ตอนช่วงซัมเมอร์
เออ ใช่
เออ มีผลไหมมีผลไหม
มีผลมากเลย
เออ
คือตอนนั้นนะแฟนลิเวอร์พูลก็อยากให้ซื้อนะแต่ว่า
อ่า
เมื่อมันไม่ซื้ออะแต่ที่ผ่านมาคล็อปมันเอาตัวรอดได้ตลอด
อืม
ว่าไม่ซื้อแต่ว่ามันก็ไปได้
อืม
แต่ตอนนี้พอมันไม่ซื้อแล้ว มันแย่จริง แล้วผมว่า มันเอากลับมาแบบเดิมไม่ได้แล้ว
อ่า
ผมมองภาพเฮนเดอร์สันเล่นแบบเดิมไม่ออกแล้ว
เออ
ฟาบินโญ่เนี่ยอายุก็ยังไม่ได้มากนะ ทำไมมันเสียจังหวะกลายเป็นแบบโอ้โหขยับ
กลายเป็นบอลเสียทรงไปเลย
อะไรก็ไม่รู้อะ
เออ
เทรนต์เนี่ยผมคิดว่าบางคนอาจจะมองว่ามันเก่งขึ้นแล้วมันเก๊ก แต่ผมมองว่าเพราะเฮนโดอะ ลงมาช่วยมันได้น้อยลง
อืม
แล้วเซนเตอร์มันเจ็บบ่อย
อืม
ถ้ามีโกนาเต้มาช่วย
อืม
หรือมาติฟฟอร์มดีๆ
อืม
ผมว่าเทรนต์มันก็ไม่แย่ขนาดนี้
อืมหรือไม่เอามาคู่โจโกเมสข้าง
เพราะ คือผมว่าเทนมันไม่เคยเล่นเกมรับเก่งอยู่แล้วนะ
อ่า
แต่ว่ามันเป็นตัวประคองไง ไอ้นี่มันจะใกล้จะเสียบอลแล้วซาร่าบีบมาเฮนโดเข้ามาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าสกัดเงี้ยได้บอล
อ่า อ่า อ๋อ เออ
แต่ถ้าตัวตัวมันสู้ฟานบิซาก้าไม่ได้
อ่า
มันคนละชั้นเลยเรื่องนี้
ใช่ใช่
ในการเล่นเกมรับ
เออ
มันก็คือแต่ละตำแหน่งอ่ะมันแย่ลงหมดแล้วก็การเสียมาเน่ผมว่าก็มีส่วนมากๆเหมือนกัน
ไอ้นั่นตัวเก่ง อ่าใช่ อ่า ถ้าเขาบอกว่า ก๊อฟคุณถ้าพรีเมียร์ลีกถ้าลิเวอร์พูลโทรมาเลย ผมให้เวลาคุณ5 นาที
ครับ
พูดกับเจอร์เก้นคล็อปคุณจะพูดบอกอะไรเขา
ครับ ซื้อกองกลาง3คน
อะไรอีก
จูดเบลลิงแฮม
ใครบ้าง
เดแคนไลซ์
โอ้โหเดี๋ยวใครเขาเรียบร้อยแล้ว
ผมอยากได้ เมสันเมาส์
เออ
เขาจะหมดสัญญากับเชลซีแล้วไง
เออ
ถ้าได้3กองกลางทีมชาติอังกฤษนะ
อ่า
คนละเรื่อง
ใช่ไหม
แต่คิดดูดิวูฟยังตัดหน้าเอามาติซูเนสไปได้
จะบอกแค่ซื้อนักเตะอย่างเดียวเหรอไม่บอกอย่างอื่นเหรอครับใจเย็นๆนะเว้ยอะไรเงี้ย
ผมว่าคล็อปเนี่ยนะไม่ได้ตกต่ำแบบที่ลิเวอร์พูลเป็น
อ่า
สมองมันดี
อืม
ผมว่าเขาเป็นคนที่ผมเลื่อมใสมาก
อ่า
เวลาผมฟังเขาแบบให้สัมภาษณ์พูดก่อนเกมหลังเกมนะ
อ่า มันมีฝังแง่คิดนะ
วันนี้เขาคือพ่อผมเลย เขาพูดอะไรมาเนี่ยนะ ผมจับใจความอะไรได้นะ
เออ
หยิบมาคิดเลยว่าเฮ้ยมันเอาอะไรไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเอาอะไรได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงยังไง
เออ เออ
หลักคิดเวลามันแพ้มันตั้งหลักตั้งตัวยังไง
อ่า
เวลามันมีความสุขมันมองถึงอนาคตที่จะก้าวหน้ายังไง
อ่า
มันสุดยอดคนพี่ผมยังไงผมรักครอปมากใครบอกให้ครอปออก
<laughs>
ผมไม่แคร์ผมว่าไม่ใช่เชื่อ
เชื่อ เชื่อในอาถรรพ์ปีที่เจ็ดป่ะ
ไม่เชื่อผมไม่เคยเชื่อเรื่องดวง
ไม่เชื่อ
ไม่เคยเชื่อเรื่องดวง
ผลงานออกจากที่ปีที่เจ็ดนะ
7ก็7คือดอร์ทมุนด์ตอนนั้นมันก็ปล่อยตัวเยอะลิเวอร์พูลนักเตะตอนนี้มันก็อายุประมาณนี้
<laughs> อ่า
ไม่มีอาถงอาถรรพ์อะไรนั้นอ่ะ
ได้ โอเค
คือนักเตะมันห่วยอยู่ตอนนี้
ก็ อ่ะสรุปส่งท้ายหน่อยคิดว่าดีที่สุดในปีนี้ที่ก็พอใจ
ที่4เนี่ย คือสุดยอดเลยนะ มันไม่ใช่แค่
อ่า
หวังนะ
อ่า
ผมว่ามันเกินหวัง
เกินหวัง
ถ้าได้แค่นี้นะ
เออ
คือแยกเรื่องรักลิเวอร์พูลไว้ก้อนหนึ่งนะ
อ่า
แต่แยกเรื่องความจริงนะ
อ่า
ทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ผมว่าเวสต์แฮมผู้เล่นยังดีกว่าอีก
อ่า
วูฟเนี่ยกองกลางยังดีกว่าอีก
กองกันเก่งนะอ้ว
ใช่ ไปเทียบกับไบรตันเนี่ย
เออ
ยังยากเลยแต่ว่าโอเคผมเชื่อว่าคล็อปมันมีความเขี้ยว
<laughs> ครับ
ที่จะแบบพยายามทำให้ทีมผ่านๆไม่ได้
อ่า
แล้วก็หวังว่าจะไปถึงอันดับ4ให้ได้
อ่า
ทั้งที่กองกลางตอนนี้ก็ไม่มีประสิทธิภาพ
ก็นั่นแหละนะก็ต้องหลายๆอย่างมาพร้อมกันเรื่อง
เศร้า
ฟอร์มของเล่นด้วยนักเตะเจ็บด้วยเพราะลิเวอร์พูลปีนี้ก็เห็นใจหน่อยนะพี่ก็เห็นใจนะว่านักเตะเจ็บบ่อย
ใช่ อืม
แล้วก็ จริงๆควรจะไล่หมอออกจากสโมสรมาก่อนมั้ย
ใช่ใช่ใช่โรงพยาบาลห่วย
เออ
แล้วนาบีเกต้าก็เป็นอะไรไม่รู้
อ่า
เลิกเป็นนักบอลเถอะถ้าเล่นบอลอย่างเงี้ย แต่ละคน
เออ
แล้วมันก็ไม่ปล่อยออกไปไงพี่เชมเบอร์เลนอย่างเงี้ยมันต้องปล่อยตั้งแต่ก่อนฤดูกาลเริ่มแล้ว
เออ อืม อ่า
มันจะบอกว่าเฮ้ยเก็บไว้ใช้ก่อนแต่ไอ้ความที่
ก็มันไม่ซื้อใครไง
ปริมาณมันเยอะไง
เออ
แล้วก็มาบอกไม่ซื้อ
อ่า
ก็คือต้องเอาออกไปก่อนดิ
อ่า
ไม่มีนักบอลให้ลงแล้วครับซื้อครับมันต้องอย่างนี้
<laughs> อ๋อ เออ
คิดมุมกลับกัน
เออ
แล้วค่าเหนื่อยเวลาค่าเหนื่อยมันจะลดลง
อ่า
โอ้
เออฝากอะไรถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลเมืองไทยเนี่ย
เศร้า ผมเชื่อว่าน่าจะห่วยสักปีหนึ่ง
อ่าให้กำลังใจด้วยนะ
ปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่า หวังว่าข่าวที่บอกว่า 200-300 ล้านปอนด์มันจะเกิดขึ้นจริง
จะเป็นจริงไงเออ
ไม่ว่าจะขายสโมสรออกไปหรือเปล่าแต่ก็ขอให้ มีเงินมา ถ้ามีเงินมาเนี่ยผมเชื่อว่าผ้าหลุด
อ่า
ลิเวอร์พูลกลับมาได้แน่
เงินมาผ้าหลุด
ใช่
โอเค
กลับไปลุ้นแชมป์เหมือนเดิม
อืม
อ่ะ
อ่าครับครับ
จบตรงนี้
ถึงแก่เวลานะลาดีกว่าในเรื่องของลิเวอร์พูลก็เรียบร้อย
ถึงแก่เวลา กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
กดกระดิ่งจริงๆ
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เออ
ช่องโอ้โหแมนของเรา
ครับ
ขอบคุณที่ติดตาม
โอ้โหแม่อย่างเงี้ยโอ้โหแม่เออ
โอ้โหแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ